สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูเนเน่จะอ่านนิทานให้ฟังนะคะ เรื่องอะไรคะลูก
อย่านะ
เรื่องอะไร
หนู หนูยิ้มไม่ชอบให้คนตับ
อย่านะ หนูนิดไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ใช่ไหม อย่านะ
หนูว่าดู
โอเค อย่านะ หนูนิดไม่ชอบ มาม่าอ่านก่อนนะ อ่ะ พักกลางวันหนูนิดกับเพื่อนๆกำลังเล่นสนุกอยู่ในสนามอยู่ดีๆ ก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามา เปิดกระโปรงหนุงหนิงแล้วหัวเราะชอบใจ ฮ่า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 
เขาอะเปิดกระโปรงผู้หญิงคนนี้
เออ
ตัว
หนุงหนิง
ไม่ใช่ตัวนี้ตา
อ๋อเพื่อนเน่ใช่ไหมเออเออแล้วยังไงต่อ
อันนี้คือหนูดูได้เลยทำแบบทำกระโปรงนี้ตาของเรา
อ๋อ แล้วก็หนุงหนิงอายมาก ส่วนหนูนิดก็รู้สึกโกรธแทนเพื่อนจึงตะโกนบอกว่า หยุดนะ
หยุดนะ
อย่าทำแบบนี้
นี่
ใช่
กับเพื่อนหนู
เออ นั่นแหละ อ่ามาว่าอ่านก่อนนะ แต่เด็กคนนั้นก็ไม่ยอมหยุด เดินตรงไปหาหนูนิดอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเอื้อมมือมาเปิดกระโปรงหนูนิดจึงรีบหยุด จึงรีบหลบแล้วตะโกนสุดเสียง คุณครูขาคนนี้เปิดกระโปรงหนูค่ะ อันนี้นี่ทำไงคะ
คนโง่มาเขาเขาบอกอะไรเราหนูอ่ะ
เขาเปิดกระโปรงหนูใช่ไหม คุณครูได้ยินจึงรีบเข้ามาห้าม ดุเด็กเกเรและจูงมือออกไปสอนสักสักครู่เด็กเกเรก็เดินหน้าจ๋อย เดินเข้ามาขอโทษหนูนิดขอโทษหนุ่งหนิงขอโทษ ใช่ไหมลูก
ใช่
อ่า มามาอ่านต่อนะ ตอนบ่ายคุณครูพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อตอนพักกลางวัน ว่าหนูนิดทำถูกแล้ว ที่เรียกให้คุณครูช่วยเพราะว่าร่างกายของเรามีค่านะคะ คนอื่นไม่มีสิทธิ์มาสัมผัส เราไม่อนุญาตนะคะ และเราก็ห้ามไปสัมผัสร่างกายคนอื่น ถ้าคนอื่นเขาไม่อนุญาตเช่นกันถึงจะแค่ล้อเล่นกัน ถ้าเพื่อนไม่ชอบก็ต้องหยุดทันทีอ่ะห้ามทำอะไรบ้างลูกนี่
ห้ามเปิดเสื้อ
ห้ามจับก้นเออ
เปิดเสื้อ
อันนี้
ห้ามห้ามกอดแดง
เออ อันนี้อะไร
ห้ามเปิดประตู
เออ
ห้ามห้ามวิ่งจับกัน
โอเค เก่งมากค่ะ แล้วก็ อ่า จากนั้นคุณครูก็สอนว่าร่างกายของเราคือส่วน คือพื้นที่ส่วนตัวไม่ว่าเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายทุกคนต้องดูแลร่างกายตัวเองให้ดีห้ามให้ใครมาสัมผัส
นี่
ขอจับ ขอหอม ขอจูบ โดยเฉพาะอวัยวะในร่มผ้าห้ามคนอื่นแตะต้องโดยเด็ดขาดนะคะ ขอดูหรือขอถ่ายรูปก็ห้ามเด็ดขาด ไม่ว่าจะคนใกล้ชิดหรือผู้ใหญ่ที่เราเคารพคืออะไรบ้างลูก อันนี้ อันนี้ให้พี่เขาดูสิ คืออะไรบ้าง
และตอนหนาวของทุกคน
เอออาปิอาจูแหนมแนมคือห้ามให้ใครจับนะคะ เออ
ตรงนี้แต่ตรงนี้ห้ามจับเลยค่ะ
อืม เอ่อภายใต้ชุดว่ายน้ำคือพื้นที่ส่วนตัวห้ามสัมผัสนะคะ ก็คือพวกก้นนะคะ พวกก้น หน้าท้องของลูกนะคะแหนมแนมลูกนะคะ นมอาจิลูกนะคะ ตรงนี้คือเราต้องสอนลูกเราว่า ห้ามให้ใครมาจับเด็ดขาดถูกไหมคะ เออ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของเรานะคะ
อืม
เออนี่แล้วก็หากมีใครมาสัมผัสอวัยวะใต้ร่มผ้าโดยเฉพาะคนแปลกหน้าเราต้องควรพูดว่า หยุด
เออนะ
นะ อย่าทำแบบนี้ โอเค แล้วก็รีบเดินออกไปพร้อมตะโกนดังๆให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่ช่วยทันที ต้องตะโกนยังไงนะลูก ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เออ ต้องตะโกนดังๆเลยนะคะ แต่บางครั้งการสัมผัสอวัยวะที่จำเป็นเช่น คุณแม่ต้องอาบน้ำให้ลูกอาบได้นะคะ ล้างก้นนะคะ คุณหมอต้องตรวจร่างกายนะคะ หรือวิชาพละครูต้องจับร่างกายเพื่อไม่ให้เอ่อทุกคนประสบอุบัติเหตุนะคะ อย่างนี้นะคะ เนี่ยคุณหมอเขาตรวจร่างกายใช่ไหมหม่ามาอาบน้ำแล้วก็เอ่อเขาออกกำลังกายโยคงโยคะอย่างเงี้ยได้นะคะ สามารถทำได้ถูกไหมลูกอ่า
ใช่ อืม
หนูนิดตั้งใจฟังและถามว่าคุณปู่คุณย่าชอบกอดชอบหอม ต้องบอกให้หยุดไหมคะ คุณครูจึงอธิบายว่าเอ่อในแต่ละบ้านจะแตกต่างกันเด็กบางคน คุณพ่อคุณแม่ไปทำงานนะคะ อาจจะให้คุณปู่คุณย่าหรือญาติผู้ใหญ่สนิทเลี้ยง ถ้าท่านรัก ท่านก็สามารถหอมแก้มได้ หอมแก้มไงคะ นี่อย่างนี้นะคะก็สามารถหอมได้นะคะ
นี่เด็กผู้หญิงคิตตี้
โอเคนะ
เขาเขามีของคิตตี้
อ่า มีใครบ้างอะ
อืมอันนี้คือบอสเต้อันนี้คือหนู
อืม เออ
อันนี้คือน้ำตาล
เออ
อันนี้คือปกป้อง
ค่ะ
อันนี้คือเนเน่
เนเน่เออ
อันนี้
ยังไงต่อ
อันอันนี้คือหนู
เออ
อันนี้คือน้ำจุ๊บ
เออ
อันนี้คือปอเต้
อืม
อันนี้
ใครคะ
คือ
อ่ะ ไปต่อยัง
ไปต่อ
เดี๋ยวจะไม่พอเนาะ อันนี้นะคะ ถ้าอยู่ในสนามเด็กเล่นใช่ไหม ถ้าอยู่ในสนามเด็กเล่นตอนเย็น คุณพ่อก็พาหนุ่งหนิงไปเล่นกับน้องใช่ไหมที่สวนสาธารณะนะคะ หนูนิดวิ่งตรงไปที่สนามเด็กเล่น คุณพ่อสั่งว่าเล่นตรงนี้นะห้ามไปไหน แล้วก็ชวนคุณแม่เดินไปออกกำลังกายรอบสวน ในขณะที่เล่นทรายอยู่หนูนิดเห็นผู้ชายคนหนึ่งถือไอศกรีมมานั่งใกล้เก้าอี้เรียกให้เด็กๆมานั่งตักส่งไอศกรีมให้หอมแก้มให้ หนูนิดเฝ้าดูจึงคำนึงตามคำสอนของคุณครูแย่แล้ว น้องจะโดนคนแปลกหน้าอุ้มไปไหม หนูนิดมองคุณพ่อคุณแม่เรียกให้ช่วย แต่คุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ไกลเกินจึงรบกวน จึงรวบรวมความกล้าไปหาและจูงมือน้องออกมา แต่พอเดินออกมาใกล้ๆได้ยินน้องพูดว่าพ่อคะพ่อคะหนูหิวแล้วกลับบ้านกันเถอะ หนูนิดเข้าใจว่าเป็นคนอื่นนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่คนอื่น คือคนที่อยู่ในนี้นะคะ โอเคไหมลูก อันนี้เรื่องนี้ เรื่องนี้สอนว่า สอนให้รู้ว่ายังไงคะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าเราต้องดูแลร่างกายตัวเราเองใช่ไหม ต้องดูแลร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ
แม่คะ แม่หนูมีอันนี้ไหม
เดี๋ยวก่อน แล้วก็ แล้วก็เราต้องดูแลอวัยวะใต้ร่มผ้าเรา เวลาใครชวนไปไหนไปได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะ แล้วเวลามีคนจะเข้ามาจับเรา เราต้องตะโกนให้ใครช่วยไหมคะ
พ่อกับแม่ช่วยหนูหน่อ
อ่า
ย
โอเคนะคะ ถ้าเด็กๆนะคะ ถ้าเจอคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักจะมาจับตัวเราไปนะคะ ต้องตะโกนให้สุดเสียงเลยนะคะ วิ่งไปหาผู้ใหญ่นะคะ โอเคไหมคะ เอ่อ จบแล้วใช่ไหมคะ ฝาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ
แม่ขา
โอเค
แม่ขา